น้องพี่
ทำไมอ่ะ
ตายแล้วลูก
ยาดมแจกอ่ะก็เอาตูดยาดมดมแล้ว ไม่เอา ไม่เอาทั้งปากดมเอาตูดยาดมดม ไม่เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ให้อภัย
ไม่อภัยมันผิดพลาดกันได้ป้าเอาตูดมาป้าเอาตูดมานั่งเลยตรงนั้น
จะสระผมนะเนี่ย
ใจเย็นๆป้าดูคิวด้วยมาถึงนี่จะเอาเลยมันไม่ใช่เครื่องถ่ายเอกสารแล้วเนี่ย ใจเย็นใจเย็น
ไม่ได้เอาเลย
ใจเย็นนะ
อ๋อเป็นเล็บเดียวแต่สองข้าง
เฮ้ย
ปาติโถ หนูก็คิดว่าเป็น
บอกแล้วว่าเองต้องมานั่งอยู่ตรงนี้
มีอะไรได้ปรึกษากันอ๋อเรื่องนี้นี่เอง หน่อยเดียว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  พี่นุชต้องมียาแก้ช้ำดำเขียวให้หนูแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บีบหนูแน่นเลย
โอ้ยลูกเอ้ยพอแล้ว
มันก็ต้องพออยู่แล้วแหละหนูตัดเลยแหละ
ตายเลยลูกเอ้ย
อย่างเงี้ยถ้าเป็นบ่อยเลยนะนุช
ใช่
เพราะว่าเล็บเขาไม่เหมือนชาวบ้าน
มันคุดลง
ใช่มันคุดลง
เนี่ยถ้าเป็นมันเป็นบ่อย
แปลกเนาะ
เดี๋ยวจบอันนี้อีกที
เลย
เนี่ยก็เนี่ยก็เล็บเขาม้วนเข้า
นึง
ตาย เสียว
ไปเลยพี่นุชปึ๊ด
เสียวเสียว
เดี๋ยวที่ยังเข้าไม่เข้าเลย
ดมยากันว่าดีที่สุด
อ้าวเท่าไหร่จ๊ะ
ตายเลยลูก
ไอ้นุช
โอ้
เดี๋ยว
ย
เดี๋ยวงัดละ
โอ้ยโอ้ยมาได้
อึ๊บ ออกออกแล้ว
ต้องได้สิคะต้องอย่าเย็นอย่าชักนะหนูขึ้นแล้วทนนิดนึงถ้าเกิดชักออกมันไม่ขึ้น
อย่าชักนะ
ไม่ขึ้นแล้วมันไม่ถนัดเราไม่ถนัด
หยุดก่อนได้ไหม
เดี๋ยว
จะออกแล้วป้าใจเย็นๆอ้าว พี่นุชจัดการ
มันไม่มีอะไรคีบเนาะ
ไม่ มันไม่ถึง
อ้าวออก
สินะ เดี๋ยว โอ้ย
ไม่มีอะไรคีบเนาะ
มันมีแต่มันลากมันไม่ขึ้นนะจ๊ะมันตัดปุ๊บมันก็ขาดคาตอ
โอ้
หนูจะเอาลากมันขึ้น
เอ๊ะ
ออกแล้ว
โห
หูข้างนี้เป็นเยอะกว่าข้างนู้นอีกนะน่ะ
ไม่กี่เดือนมาทิ้งเนี่ย
มากมันยาว
อ้าวเท่าไหร่หนู
เราตัดเองเราตัดไม่ถึง
ไปแล้ว
60จ้ะ
ฮะ
ตัดเองเข้าไม่ถึง
เราตัดเองตัดเข้าไม่
อ๋อ
นะหนู
ถึง
ก็เพราะไอ้ตัดเองนี่แน่ถึงได้ร้องวีดวีดนี่แน่จะได้เข็ด
เออ
100เก็บไปแล้ว
ทีเนี้ย พอเล็บเริ่มยาวมาหาพี่นุชเลย
จะได้เข็ดนะนู่นนะ
นั่นแหละก็บอกว่าไม่ค่อยส่วนมากจะไม่ค่อยมีคนเข็ด
สักเดือนนึงมาสักหนหนึ่ง
ส่วนมากจะเขาบอก หนูก็บอกอะบางคนนะพี่เปิ้ลลงกึ่งเนี่ยเขาทำอาทิตย์ละครั้งเขาหายปลิดทิ้งเลยนะ เขามานะ
เดือนละหนก็ยังดีเขาไม่ว่าง
ว่ากูจะต้องหาย
อันนี้เวลาอาบน้ำหาถุงหิ้วสวมเท้าไว้เลย
เนี่ยไปกินยาแก้อักเสบนะกลับไปอะ
ถ้าโดนแล้วเดี๋ยวมันเน่า
อักเสบเพราะว่ามันลึก
ต้องกินยาแก้อักเสบเดี๋ยวเดินไม่ได้
ของหนูก็กระแยกกระแยกอยู่2-3 วันเหมือนกันที่ทำนั้นนะ
ต้องเรียกรถ 191ป่ะ
บอกแล้ว ยาดมช่วยชีวิตเมื่อกี้จะไม่เอา
แล้วมายังไงเนี่ย
มีคนมาส่งเดี๋ยวอีกข้างหนึ่ง
อ๋อคิดว่าแว้นมอเตอร์ไซค์มากลับไปได้
หมูอีกแล้วมั้ง แค่นี้เดียว
ทำเล็บไม่ได้
ก็เองว่างอยู่
เออ
ทำเล็บไม่ได้
วิ่งเที่ยว
ไม่ถนัดไม่ถนัดน้องไม้แป๊บย่างัดเล็บอยู่
ไม่รู้แม่ตาไม่ดีเลยอะไร
น้องไม้
เล็บจีนไหน
ข้าต่อเนี่ย น้องไม้
นัดไว้น่ะ ตอนไหน อ่านรู้ว่ามีเวลา อยากปิดร้านตอน5 โมง
อืม
เสียว
มันกวน
โทรศัพท์อยู่ข้างหลังนะไม่เห็นได้ไง
อืมเสร็จแล้ว เอาข้างนี้ไม่เอาเนาะ
หัวเข่าค่ะ บ้านพี่เนี่ยแหละ จ้าจ้า
ไม่มีเจ็บ
มันมิดเลยมันหาเออได้แล้วได้แล้ว
ชักขาออกเดี๋ยวเจ็บหลายรอบนะ
ถามรู้จักพี่ป่ะ ถามรู้จักพี่ป่ะ เหี้ยนนท์ อ้าว มองโง่เลย
เสร็จแล้วเอามันออกมาแล้วนู่นจ้า พอพอแนท